ครูครับ อยู่ดีๆ แฟนผมเขาก็บอกว่าเบื่อ โทรไปเขาก็ไม่อยากจะรับสาย แชทไปเขาก็ไม่อยากจะตอบ เขาหมดรักผมแล้ว หรือเขาไม่รักผมแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมควรที่จะต้องทำอย่างไรดี อันนี้คุณคิดว่ายังไงล่ะคะ แต่สำหรับครู ความรักของคนสองคน มันก็มีสองกรณี คือคุณอาจจะไม่ดีอย่างที่เขาคิดก็ได้ หรือสองเขา คือมีคนใหม่ คือเขากำลังคุยกับคนใหม่ พิจารณาคนใหม่อยู่ เพราะความรักขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึก ความต้องการมีต้องการเป็นต้องการอยากได้ และในสมองของมนุษย์ ถ้าสารเคมีเอนโดฟินและโดปามีนมันไม่หลั่ง คือสารแห่งความสุข สารแห่งการที่ตื่นเต้น ในการดำรงชีวิตในการที่มองเห็นเรามีคุณค่า มองเห็นเราเป็นของขวัญสำหรับชีวิตเขาแล้ว ถ้าสารเคมีสองตัวนี้ไม่หลั่ง อยู่ด้วยแล้วเกิดความเครียดหรือสารคอร์ติซอลมันหลั่งบ่อยๆ ทำให้เกิดความเครียดบ่อยๆ อันเนี้ยเขามองไม่เห็นว่าเราคือของขวัญเราคือของมีค่า โดยการที่อาจจะมีพฤติกรรมในการพูดการกระทำเธอรักฉันไหมเธอรักฉันหรือเปล่าเธอยังรักฉันอยู่ไหมเธออยู่ไหน ตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นคำพูดพวกนี้พูดบ่อยๆแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับเรา การที่เขาบอกว่าช่วงโปรโมชั่นหมดอันนั้นมันก็ใช่ เพราะว่าเมื่อสารโดปามีนและเอนโดฟินมันไม่หลั่งในการดำเนินชีวิตของคนสองคนหรือคู่รัก เขาก็จะเริ่ม ไปหาที่อื่นเขาจะเริ่มหาของขวัญชิ้นใหม่ในชีวิตของเขา และสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่าทำอย่างไรให้เขา มีความรักกับเรากระตุ้นสารโดปามีนและเอนโดฟินในการใช้ชีวิตเราจะต้องเรียนรู้คำพูดว่าเราจะต้องพูดอะไรอันนี้มีควรพูดสถานการณ์นี้มีควรพูดสถานการณ์นี้มีควรจะทำแบบนี้ อันนี้คุณต้องรู้และก็ศึกษาให้ดีถ้าสารโดปามีนและเอนโดฟินมันไม่หลั่งในการใช้ชีวิตเขามองไม่เห็นเราว่าเราขอเป็นของมีค่าแล้วมันก็หมด passion และการที่ ความรัก ในการกระตุ้นความต้องการมีต้องการอยากเป็นต้องการอยากได้ในชีวิตของคู่รัก คือการที่เราจะต้องมีไอเดียขายไอเดียให้กับคนที่เรารักอยู่ตลอดเวลาขายไอเดียฝั่งดีๆให้กับคนให้เขามีความรู้สึกดีๆกับเราให้เขามองเราเป็นของขวัญเป็นของมีค่าเขาถึงจะรักเราและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยาวนานอย่าให้เขาอยู่ด้วยกันกับเราแล้วหลั่งสารคอร์ติซอลสารแห่งความเครียดออกมาเยอะๆเขาก็หมด passion ไปจากเราได้ค่ะ